ขอข่าวหลอกใช้เด็กฝึกงานสามสิบคนหน่อยครับอ้าวได้สิ
นี่นี่เป็นดราม่า
จัดไป ไหน
นี่ค่ะ
อ้าวมาสิ อันนี้เป็นหัวข้อข่าวแต่ล่าสุดข้อมาแถลงการแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรื่องของเรื่องมันเป็นยังไงอ้าว
มีเพจ ชื่อเพจว่าบ้านกูเองโพสต์คลิปพูดคุยสัมภาษณ์ คือได้ไปสัมภาษณ์กับอดีตนักศึกษาฝึกงานช่อง YouTube ช่องดังช่องหนึ่ง
ที่มีคนติดตามถึงสี่ล้านห้าแสนคนแต่กลับพบว่าบรรยากาศการทำงาน มีการใช้แรงงานหนักทำงานเจ็ดวันไม่มีเครดิตให้
นักศึกษาฝึกงานเนี่ยออกมาแฉนะคะ ว่าใช้งานโหดมาก คือเลิกงานตีสี่เสาร์อาทิตย์ก็ส่งงาน แล้วก็เอาคนไปทำงานส่วนตัวอีก
แล้ว
หนุ่มคนนี้บอกว่าช่องนี้แม้จะมีคนติดตามเยอะมากกว่า สี่ล้านห้าแสนคน แต่พนักงานจริงๆมีแค่ แปด คนนะคะ
ที่เหลือ
เป็นนักศึกษาฝึกงานหมดเลย สามสิบ กว่าคนที่ช่วยกันผลิตคอนเทนต์ออกมา
โดยรายละเอียดก็จะมีการรับนักศึกษาฝึกงานเหมือนกับใช้งานเด็กฟรีอ่ะ
รับเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็มีคนออกเรื่อยๆ เพราะโปรเจกต์จบเสร็จแล้วอ้าวก็ออกไป
อืม
ส่วนระบบการทำงานเนี่ยแม้จะทำ ห้า วันเวลาทำงานคือ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม แต่เลิกงานจริงๆเนี่ยมันคือตีสี่ของอีกวันนึงค่ะ
แล้วช่วงวันหยุดก็ยังมีการส่งงานมาให้ทำตอนห้าทุ่มคืนวันเสาร์
แล้วก็ของานเอาให้เสร็จเดี๋ยวนั้นเลยในวันทำงาน
ปรากฏว่ายังไง
แม้ว่างานจะทำกันเสร็จไว สมมุติเสร็จไวนะคะ แต่ process ในการตรวจเนี่ยยังนานกว่าที่เขาจะว่างตรวจให้ บางครั้งเตรียมสตูเอาไว้แล้ว คิดงานเอาไว้แล้ว มีพี่คนนึงไม่มาก็ยกกองไปเลยกลายเป็นว่าที่เตรียมงานทุกอย่างเอาไว้มันก็เสียเปล่า
แล้ว
งานที่จะรับเข้าไปเนี่ยมีทั้ง
หมายถึงรับฝึกงาน
อ่าค่ะ
ฝึกงานก็แปลว่าไม่ต้องมีค่าจ้างใช่ไหม
ใช่ คุณจะเป็นแบบเป็นผู้ที่ดูแล prop หรือจะเป็นคนตัดต่อ หรือจะเป็น เอ อี หรือจะเป็น Creative คือแทบจะทุกตำแหน่งอะค่ะ มันจำเป็นหมดสำหรับงาน production รวมไปถึงตำแหน่ง sound ที่จ้างคนมาทำ แต่ก็ไม่มีการให้เครดิตคนทำ
อืม
ตำแหน่ง Creative ที่ต้องเสนองาน ทำบอร์ด ทำ Breakdown แต่ความเป็นจริงของ Creative ก็คือทำ แอดมิน Co-Producer ประสานงานเรียกได้ว่าตำแหน่ง Creative ทำทุกอย่างเลย
อ้าว ระยะเวลาฝึกงานคือสี่เดือนกว่า แล้วปรากฏว่าเลิกงานนั่งแท็กซี่หรือรถยนต์ส่วนตัวเสียเงิน ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเหรอ
อืม
ไม่มีค่าจ้างเลยเหรอ นี่ยกเป็นตัวอย่างใช่ไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ก็เป็นประเด็นที่ เอ่อ คือถ้ารับนักศึกษาฝึกงานกันเป็นกิจวัตร จนกระทั่งมากกว่าพนักงานอันนี้น่าสงสัย
อืม
น้องไบร์ท
เพราะว่านี่ถ้าฟังจากที่น้องบอกเนี่ย พนักงานจริงมีแค่ แปด คนที่เหลือเป็นนักศึกษาฝึกงานหมดประมาณ สามสิบ กว่าคน
อืม แล้วยังไงอีก เวลาทำคลิปจะทำเป็นคลิปสต็อก
เขาจะให้ทำเป็นสต็อกคือทำเป็นจำนวนเยอะๆเอาไว้อะค่ะคลิปนั้นใช้หรือไม่ใช้เดี๋ยวค่อยว่ากันในหนึ่งสัปดาห์ยูทูบเบอร์ช่องนี้จะลงคลิปไม่เกินสามคลิปแต่ที่ต้องมีคนให้ต้องใช้งานได้ถึงสามสิบคนเนี่ยเป็นเพราะว่าแต่ละคนจะมีช่องแยกของตัวเองอีกค่ะ
อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าช่องหลักลงสองคลิปมีช่องแยกของยูทูบเบอร์อีกหนึ่งคลิปมันก็เลยกลายเป็นว่าเอานักศึกษาฝึกงานไปใช้งานส่วนตัวหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้เป็นประเด็นที่มีการเปิดประเด็นและท่านผู้ชมถามมา เมื่อวานนี้ล่าสุด Facebook The Snack ออกมาชี้แจงเนี่ย
ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะบอกบริษัทได้ทราบถึงประเด็นการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการรับนักศึกษาฝึกงานมาทำงานหนักเกินไปเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ขอชี้แจงข้อเท็จจริงดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งนโยบายการรับนักศึกษาฝึกงานบริษัทมีนโยบายรับเด็กฝึกงานเพื่อให้ได้เรียนรู้ประสบการณ์การทำงานจริงให้ได้รับโอกาสและบทบาทความรับผิดชอบที่ท้าทายสอดคล้องกับทักษะความรู้เพื่อพัฒนาทักษะการวิเคราะห์การแก้ปัญหาและทักษะอื่นๆให้พร้อมสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคต
อันนี้คือนโยบายรับมาเพื่อฝึกจริงๆ
นโยบาย เพื่อฝึกเพื่อฝึก
ให้ข้อมูลพัฒนาทักษะความรู้จริงๆ
ค่ะ
ข้อที่สองมีข้อตกลงก่อนฝึกงาน
ก็คือก่อนจะรับเข้ามาตกลงกันแล้วรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องงานขอบเขตงานระยะเวลาฝึกงานสวัสดิการเงินตอบแทนเป้าหมายการฝึกงานอย่างชัดเจนก่อนจะเริ่มฝึกงานจริง
เอาก็มีสวัสดิการมีเงินตอบแทนนี่
อืม
ข้อที่สาม
เรื่องการดูแลนักศึกษาฝึกงานค่ะนโยบายคือให้ดูแลใกล้ชิดมีพี่เลี้ยงให้คำแนะนำสนับสนุนติดตามผลงานให้คำปรึกษาอยู่เสมอ
อืม
และก็ประเด็นที่สี่ขอชี้แจงเรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยค่ะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วพบว่า บริษัทไม่ได้บังคับนักศึกษาทำงานล่วงเวลา
อืม
บริษัทมีกฎระเบียบชัดเจนตั้งแต่ก่อนรับสมัครเน้นผลิตนักศึกษาที่มีคุณภาพและทัศนคติที่ดีออกสู่โลกการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ
ก็ประกาศแนวทางแก้ไขหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วบอกว่าสุดท้าย บริษัทให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตอ้าวคืออะไร
และการเรียนรู้ของนักศึกษาฝึกงาน
ทำไมไปอะไรสุขภาพจิตทำไม
ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและการศึกษาการเรียนรู้ของนักศึกษาฝึกงาน
ขอบคุณที่ผู้คนช่วยเน้นย้ำและขออภัยในความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นที่เกิดได้กับผลกระทบที่ตามมา แล้วก็ยืนยันมุ่งมั่นสร้างสภาพแวดล้อมการทำงานที่ส่งเสริมการเรียนรู้การเติบโตการพัฒนาส่วนบุคคลใช่ไหม อ่ะ เป็นยังไง เรื่องนี้ มันก็ต้องดูอ่ะจริงๆเอาข้อเท็จจริงมากางมันก็ไม่ยากของน้องไบร์ท
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เอาข้อเท็จจริงมากางอ่ะ ไม่ยากว่าตกลง อย่างกรณีอย่างเราเนี่ยจะรับ พนักงานเด็กฝึกงานไม่ได้ง่ายๆนะ ต้องมีขั้นตอนกระบวนการนะครับท่านผู้ชมผ่านการพิจารณาของช่องผู้บริหารเขาจะดูว่าจำเป็นไหมมีเหตุอะไรทำอะไรอย่างไร นี่ เอ่อ มันก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงอ่ะ
ค่ะ
หนึ่งจำนวน สองลักษณะงานใช่ไหมต้องไว้
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าร้อนแรง เอาเรียบๆนะเรียบๆไหน นักศึกษาค่าแรงถูกเลยรับเยอะ ลูกผมฝึกงานก่อสร้างได้ค่าแรงครึ่งหนึ่งเลย
อืม
ไม่บังคับทำงานล่วงเวลาแต่ไม่ออกใบรับรองให้ที่ไหนเหรอ นี่ ก็ดีนะคนดูก็เป็นเสียงสะท้อนเข้ามา เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นก็แปลว่ามันจะได้มีการทบทวนกันว่ามันไม่เงียบแล้วนะต่อไปนี้
ค่ะ
น้องไบรท์
ค่ะ
เกิดเรื่องอะไร สามารถจะใช้ปลายนิ้ว
อืม
ใช่ไหม อ่ะท่านผู้ชม